พวกนักปราชญ์มักคิดว่าตนรอบรู้ทุกสิ่งอย่าง แต่เราต่างหากที่เข้าใจในสัจธรรมที่อยู่เบื้องหลังการกระทำอันโง่เขลาเหล่านั้น ในสงครามนี้จะต้องไม่มีหมากตัวใดต้องเสียสละอีก นั่นก็เพราะการรุกจน ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของหมากกระดานนี้
การที่เรามารวมตัวกันในวันนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติแด่การเสียสละของเธอ จึงเห็นควรหยุดงานเป็นเวลาครึ่งวัน เพื่อรำลึกถึงการจากไปของเธอ
แค่ครึ่งวันงั้นเหรอ ผู้คนต่างกล่าวกันว่าสกุลเงินของธนาคารนอร์ทแลนด์คือเลือดและน้ำตา ขนาดผมที่เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารยังไม่ตีมูลค่าบิดเบี้ยวเท่าคุณเลย
โรซาลินสิ้นชีพลงที่ต่างแดน แต่เหล่านักธุรกิจผู้มีเกียรติแต่ไร้หัวใจอย่างพวกคุณ มักจะมีข้ออ้างแสนสะดวกเพื่อที่จะหดหัวซ่อนตัวอยู่ในบ้านเกิดอย่างสบายใจ คงนึกภาพไม่ออกสินะ ถ้าอย่างนั้นก็หุบปากไปซะ ไม่งั้นพวกเด็กๆจะร้องไห้เอา
เฮ้ย ไม่เอาน่า ขนาดฉันยังคิดว่าที่นี่ไม่เหมาะกับการต่อสู้เลยนะ
ช่างน่าขันซะจริง
แม้วิธีการของเธอจะเสื่อมเสียเกียรติไปบ้าง แต่การสละของโรคอเธอร์ก็ยังน่าเสียดาย การจากไปของเธอจะไม่หยุดความก้าวหน้าของเรา แต่ดอตโทเร่ แล้วเรื่องของสกาลามูชกับโนสิกของอินาซึมะ
เหล่าผู้คนบนโลกต่างรู้สึกว่าปัญญาแห่งเทพเป็นความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทวยเทพที่ไม่อาจเข้าใจได้ หลังจากพิชิตวิสัยแห่งเทพแล้วก็จะเคลื่อนไหวอีกครั้ง
ถึงเวลาจบการแสดงละครโง่ๆของคืนนี้ได้แล้ว ตอนนี้คุณไม่มีผู้ชมเหลืออยู่อีกต่อไป เหล่าผู้เสียสละที่สูงส่งทั้งหลายจะถูกจารึกลงบนแผ่นน้ำแข็ง และจะคงอยู่คู่มาตุภูมินี้ไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์ ภายใต้บัญชาของราชินีซาริซาผู้สูงศักดิ์ เราจะทำการยึดอำนาจจากเหล่าทวยเทพ เพื่อความสงบสุขที่แท้จริง นั่นคือของขวัญจากราชินีและเป็นความเมตตาของราชินี บัดนี้เจ้าได้หลับพักผ่อนในโลงศพที่ห่อหุ้มด้วยชั้นน้ำแข็ง แต่ว่าโรซาลีนข้าขอสัญญา ว่าโลกเก่าทั้งใบจะเป็นที่พำนักแห่งสุดท้ายของเจ้า
Docter วันนี้คุณดูเด็กขึ้นนะเนี่ย
เธอก็รู้ดีว่าฉันไม่ถือว่านั่นเป็นคำชมหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้น ชิ้นส่วนที่รุ่งเรืองที่สุดในชีวิตของเขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ
เรื่องนั้นน่ะก็อยู่ใน การทดลองที่เกี่ยวข้องกับการดูหมิ่นนั่นไงล่ะ
Collei ได้เวลาไปลาดตระเวนแล้ว
ทราบแล้วอาจารย์ Tighnari เมื่อกี้คือ